อ๋อถ่ายลงคลิปให้ครับ
โอ้ยแย่อยู่
เนี่ยอย่าได้อยู่ไม่ต้องเอารถหนักหนักเบิ่งคนอยู่นะ เยี่ยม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  สุดยอดสุดยอด รถติดยาวแล้ว รถแบตหมดนะครับ รถติดยาวเลยถ้าไม่ยูถ้าไม่ ทีมงานวินซากกระบอกครับซากกระบอก โอ้คือแห้งดีเลยวะ แห้งตะแคงคือแห้งดีแท้ คือแห้งดีแท้ไหม โอ้เบิ่งแน่เบิ่งกล้ามมึงด้วยเบิ่งกล้ามไหม โอ้สุดยอดสุดยอด อยู่รถสิบล้อได้อะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้สาวหาวเลยวะ